ราชพฤกษ์ทั้งขาเข้าและขาออกพิกัดคลองมหาสวัสดิ์กันเพื่อนครับก็ทำต่างระดับข้ามคลองมหาสวัสดิ์เนาะตอนนี้อยู่ในช่วงของการเชื่อมเหล็กนะฮะช่วงข้ามสะพานเพราะฉะนั้นเขาจะปิดเลนขวาและเลนกลางคือเลนที่ผมวิ่งนี่ก็ปิดนะครับเพื่อที่จะเบี่ยงออกซ้ายออกซ้ายไปได้เลนเดียวนะครับก็จะมีมอเตอร์ไซค์เท่านั้นที่วิ่งมาคือผมวิ่งยาวๆมาเนี่ยรถเลนขวาเนี่ยก็จะไม่มีเลยนะครับคือโล่งเลยเพราะว่ามีป้ายบอกอยู่แล้วครับว่าทางมันจะต้องเบี่ยงไปทางด้านซ้ายเลน2เลนเลนผมกับเลนขวาเนี่ยคือปิดเราจะต้องทำการเบี่ยงนะเนี่ยมาไหมสวดลวดมาแล้วครับเห็นไหมครับเพื่อนๆครับอันนี้เนี่ยข้างบนหัวผมเนี่ยคือเนี่ยตรงข้างหน้าเราเนี่ยห่างเรา10 เมตรเห็นแวบๆไหมครับคือเขาต้องหยุดเพราะว่ามีรถวิ่งมาไม่งั้นเศษของการเชื่อมเหล็กเนี่ยมันจะหล่นลงมานะฮะมันจะหล่นลงมาอาจจะโดนรถได้ฮะเขาก็เลยต้องหยุด อันนี้มาถึงจุดนี้นะเพื่อนๆครับมาคันที่1ฮะพอมาคันที่1ปุ๊บเนี่ยนะเพื่อนๆครับมันจะมีคันตามทันทีเพราะด้วยเข้าใจว่ามันเริ่มไปได้แล้วมั้งเขาเริ่มปล่อยแล้วมั้งแต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรืออันที่2คืออยากจะสู้ลวดเหมือนกันครับแต่ไม่มีผู้นำพอเขานำมาแล้วก็ตามมาพอตามมาแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเพื่อนๆครับเนี่ยมันก็จะแน่นคันที่2แล้วมันก็จะมาคันที่3อีกนู่นเห็นไหมครับมาคันที่4คันที่5เพราะเข้าใจว่ามาได้แล้วหรืออยากสู้ลวดเหมือนกันก็เลยตามกันมาแล้วก็มาอั้นอยู่ตรงนี้คราวนี้แย่งกันครับ3เลนแทนที่จะสลับซ้ายคันขวาคันซ้ายคันขวาคันคือก่อนที่ผมจะข้ามคลองมหาสวัสดิ์มาเนี่ยขวาเนี่ยโล่งเลยนะครับก็คือไม่มีรถเลยเพราะว่ามันมีป้ายบอกอยู่แล้วครับว่าเขาปิดทางด้านขวารถก็จะวิ่ง2เลนก็คือเลนซ้ายสุดที่ไปได้เนี่ยนะครับกับเลนผมคือเลนกลางที่จะสลับกันซ้ายคันขวาคันซ้ายคันขวาคันมันจะเป็นระเบียบครับมันจะไม่ติดมันจะไม่จอดแต่พอมี3ปุ๊บคราวนี้ครับมันจะแย่งกันทันทีรถมันก็จะติดยาวเลยครับเพื่อนๆครับ